โลละเจ็ดสิบบาท โลละเจ็ดสิบบาท ลูกโตโตๆใหญ่ๆว่ามันหาโลคนบ่ลูกใหญ่ๆ
อันนี้ขายยังไง
ซื้อไปให้ใคร
เจ็ดสิบโลละเจ็ดสิบ
บอก
จักโลแล้วนี่เบิ่งก่อน
เออ
นี่นี่มัน
เคเคไว้คุยกันเพื่อนเออ จะไปไหนต่อนี่
สามร้อยห้าสิบนี่ตัวนี้ยังไม่ได้กินวันนี้นะ อีกกี่วัน
ประมาณประมาณวันอาทิตย์ค่ะ วันเสาร์วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์ถึงจะได้กิน อืม
อันนี้พรุ่งนี้ตอนเย็นได้
พรุ่งนี้ตอนเย็น
แล้ว แล้ววันนี้ไม่มีเลยเหรอพี่
วันนี้หมดแล้ว
วันนี้หมดแล้ว
ยังได้ปาดโอ้ บอกมังคุด
ค่ะมั่งพูดบ้านเฮาเสียมั่งค่ะ
โอ้โลจักบาทเนี่ยเนี่ย
โลละห้าสิบค่ะ
โอ้ มังคุดชิมได้
ไม่ได้ขายอยู่
พูดมาโลจักบาทเนี่ย
อ่ะ โอเคอันตรงนี้
อ่า ได้แล้ว ตัวนี้ลองกล่อง
ค่ะ นี้สองร้อย
ชิมได้
ชิมได้ค่ะ ในถุงชิมได้เลยค่ะ
ในนี้ชิมไม่ได้
อ่า
ชิมได้คือกัน
<laughs> เออเคยมากินไอติมอยู่วันนั้น
จ้า
อืม สวนข้างหลังนี่ใช่ไหมครับนี่
บ่ค่ะสวนข้างหลังจะเป็นบักธิดาเป็นกล้วย อันนี้ก็สวนในเครือข่ายกันค่ะ
โอ้ ในเครือข่าย
ค่ะ
อ้าวเบิงคนคือหุ่มลายแถวได้นี่ อ่ามีอะไร มีอะไรดี
สองตัวนี้สองแปดศูนย์
ค่ะสองแปดศูนย์ทั้งสอง
เอาเอาทำไม
เอาตัวนี้
อันนี้สองสามศูนย์
สองสามศูนย์
เราตัวนี้ก็ได้บอตัวนั้น
สองสามศูนย์เอาตัวใดผู้ใหญ่ๆนั่น
ตัวนี้
ชอบพูดใหญ่ๆว่าซั่น
นะมวย
ให้อันนี้
นี่
แอนน้ำมุย
บ่
ผู้ใหญ่ๆตัวใดไหมค่ะ
คากิโล
เท่ากันค่ะ
เท่ากันบ่
เพราะว่าเหลือสามลูกสุดท้ายแล้ว
เอาตัวนี้บ่อ๋อ
อ๋อ ตัวนั้นเป็นยังอะ
ตัวไหนคะตัวเล็กจะ
ตัวนี้ก็ยังบ่มี
ให้อันนี้
ราคาอีกราคาหนึ่ง
เออ
ราคาเท่า
เปลือก
เนี่ย
ไหร่ตัวนั้น
บาง
ตัวนี้ก็เปิดใส่ได้นะ
อันนี้
แปดสิบห้าบาท
เอาพี่เอาตัวนี้
เอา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 
ว่าเอาทั้งเบิด
ค่ะสอง
เอาอันเล็ก
นั่นแหละให้จินแจ
มันเปลือกบาง
สองแปดศูนย์อันนี้ก็สองแปดศูนย์อันนี้มีคนเอาปะคะสองสามศูนย์
เออนั่นแหละ มีมีอยู่
สม
ตัวนี้
เอาอันเล็ก เอาอันเล็กมันเปลือกบาง
แต่ว่ายังไม่สุกสองถึงสองวันสองถึงสามวัน
แต่อันนี้สุกกินได้เลย
ตัวนี้กินเลย
ใช่
อ๋อตัวนี้กินได้เลย
ใช่
เออ นี่ซองไปซื้อนี่เอาตัวนี้ด้วย
อ๋อ
เออ
อืมสองแปดศูนย์เท่ากัน
ค่ะ กินได้เลย
อ๋อ ตัวนี้กินได้เลย
โอ้ เออเคาะ
ค่ะ
ไปปืดแต่คนไหน
เบิ่งเลย
อ่านี่ข้อ
ฮะ
เอามือตีเบิ่งอะ
อืมพี่ตุนเอาตัวนี้
เอาไหมคะ จะห่อให้เลย
เอาเอาสร้างที่ละ
จ้าห่อเลยค่ะ
สั่งเลยสั่งเลย
อันนี้สองสามศูนย์นะ
สองสามศูนย์
สองสามศูนย์จ่าย
อันนี้สองแปดตอนนั้นก็สองแปด
สองแปด สองแปดศูนย์เลขที่ออก ตัวนั้นยังไม่สุกอะยังกินไม่ได้
อืม
สองสามวันกิน
แปดสิบห้าบาท
สองวันค่ะ
ได้
ตัวนี้สอง
แปด
สองสาม
ตัว
สิบ
สามวัน
นี้กินได้วันนี้เลย
อะไรกันเนี่ย
อืม
ค่ะถ้าชอบแบบแข็งแข็งหรือว่าอันนี้กรีดสามเหลี่ยมก็ผ่าเลย
โอ้จะว่าก็เพื่อนน่ะโนจะตะในเลย
ชอบนิ่มก็เอาไว้อีกก่อนก็ได้
อืม
จมจมไม่มา
อ๋อ
ชอบกรอบก็ผ่าได้เลย
ตีตูดกัน
โอ้ แต่ละวันเนี่ยนะ ตายไม่ทัน
ในสวนนี่บ่น้องเก็บอยู่นี่ได้บ่
อันนี้ของสวนบุญส่งของหนูสวนข้างในบ้าน
อ๋อ มีสวนข้างในบ้านด้วยป่ะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้
เออ
ว่าว่าแต่ร้านเดียวกันบ่แม่นตัว
หลายสวนมันเป็นกลุ่มเดียวกันนะคะ
ครับ
อืม
อ่าโอเค
รับประกันค่ะตั้งแต่กับว่าเนี่ย
จ้าเคยมาอยู่ปีที่แล้วก็มาอยู่ค่ะ
โอ้ เอาเอาเคยเคยไปเบิ่งสวนอยู่ข้างในเนาะ
ในสปิน
สวนไผ่
นี่ล่ะนี่สิสวนของเพิ่นนี่นั่นบ่
วันนี้ก็มี
เออก็มีอีกสวนหนึ่งข้างในแม่นบ่
อ่ะ
เคยเข้าไปข้างในอยู่แถวพุ่น
ไปอนามัย
แม่นนี่ ไม่ต้องไปถึงสวนเพิ่นขนมาให้แล้วที่สวน
เออ
ที่นะ
แต่ว่าฝนตกเพิ่นบ่ตัดเพราะว่ามันฝนตกเนาะวันนี้
ขนจากสวนมาไว้ข้างหน้า
ตกตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ ตกแรงก็เลยไม่ได้
อืม
เออ
ก็นี่เก็บ
เข่งนี่นะแปดสิบบาท
ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
เพลงเพลงหนึ่งกี่ลูก เพลงหนึ่งมีกี่ลูก
เข่งหนึ่งมีแค่ห้าสิบเจ็ดโลค่ะ
ห้าสิบเจ็ดโล
นั่นเหลือแค่นั้นเลยยกเลย
เอ่อยกเข่งแปดสิบกิโลแปดสิบบาท
โลละห้าสิบ
อืม
โลละห้าสิบไม่ได้ค่ะ
ยกเข่ง
เออนี่เข่งหนึ่งเลยดิ เป็นลูกเนี่ย ลูกสองลูกอ้าวนี่
เออตัวนั้น
ต้นอะไรสวย
มันเปลือกบางเนี่ยมันจะกินแซ่บ
งามบ่ดิโอเบียวข้างใน
อืม
ใช่ มีภู
เออหนาเลยนั่น
เออนะก็มันก็กินได้เลย
เนื้อบ่หลายเด้น่ะ นี่เราอยู่แถวชำขี้เหล็กครับ เส้นทางท่องเที่ยว จุดเช็คอินสวนทุเรียนครับ แถวนี้ครับ เราตอนนี้เราอยู่หน้าร้านขายไอติมทุเรียน จุดจำหน่ายอีกจุดหนึ่ง เข้าไปในสวนหรอก
ของเราไปแล้วเด้อ
ของยาค่ะ
พี่น้อง
ไปแล้วไปแล้วเหรอ
เนี่ยเอาลูกเดียวพ่อนบ่มาจากไกลเอาลูกเดียวดีนะ
อยู่บ้านสองลูก
โอ้
อยู่บ้านสอง
เออ
อยู่บ้านยังไม่กิน
ลูกยังไม่ได้ผ่าเลย
เออ
กินบ่หมด
ค่ะเลือกเลยค่ะ เลือกแล้ววางไว้ข้างล่างก็ได้ค่ะ เปลือกบางค่ะ รับประกัน
เอาเปลือกบางอะในค่าเลือกให้นะ
นี่นางตัวนี้
อันนี้สวย
เออ สวยเบิร์ดนั่นแหละนะ
แม่ค้าสวยหมดละแม่ค้า
แปดสิบห้าบาท
แปดหาจ้า
เขาก็มายกเข่งน้ำกันเขาก็แบ่งกันมันก็ได้ถูก
แมนยกไปเลยแล้ว
เท่า
นี่
ก็แบ่งแบ่งกัน
ไหร่น่ะ
แปดสิบ
สองร้อยเศร้าค่ะ
เพิ่นก็สิขายแปดสิบบาท
สองจุดห้าโล
น้อยๆเปลือกบาง
แมนเปลือกบางค่ะ
เนื้อลาย ฮะ
ตัวนั้นมันสองร้อยยี่สิบ
ใส่
สองร้อยยี่สิบ
เออโอเคเดี๋ยว
เออไป
เอาเอากี่ลูกเอากี่ลูก
สแกนจ่าย
ตัวนี้ตัวนี้ของศูนย์สองร้อยแปดสิบตัวนี้สองร้อยเก้า
ไปแล้วกินต้องสื่น แล้วสื่อเพิ่มอันแห
สองร้อยเศร้า
เออ
ตอนนะอันทุเรียน
บวกกันบ่
บวกกันอ่าเออ
เออกับบวกกันน่ะนะ
สองแปด
เอาเอากี่ลูกอันนี้กี่ลูก
เออเอาอีกลูกหนึ่ง
เอาอีกลูกหนึง
เอาอีกลูกหนึ่ง
เอาอีกลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่งมันเอาอีกลูกหนึ่ง
เอาถุงมา
หนูมากลูกนี่ไหม
อะไรสวย
ใส่
ลูกนี่
เอองามไหมนั่น
บ่
ผู้ใหญ่แห้ง
ผู้ใหญ่
ใหญ่แห้ง
แต่มันบ่งามซื่อๆทรงบ่งาม
อ๋อแต่ว่ามันใหญ่
แต่ผู้ใหญ่
ค่ะ แต่ภูจะใหญ่
เอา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 
เอาไหมคะลูกนี้
เอาตัวนั้นก็ได้
เอาเอา รถรถรถออกรถออก
สองร้อย
สองร้อยสิบเป็นเท่าไหร่ละ
เป็น
สามอันน่ะรวมกันน่ะนะสามลูก
สองสี่หกหกร้อยสามสิบ
เออเจ็ดร้อยพอดีเนาะลดอยู่
อะเจ็ดเจ็ดร้อย
มาเอากระดาษมา
อ่าโอเค ขอบคุณครับ
เจ็ดเธอ.